อ่ะลองดูลองดูอ่ะ
ทำ
เวลาเอลิน่าทำให้ดูเวลาซื้อแตงโมต้องทำยังไง ทำไง ดีไหม
ไม่รู้ไม่จำได้เป็นยังไงตอนดีตอนนั้นกิน
นี่แหละเออเสียงป้อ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 งอย่างนี้แปลว่าดี
เอาได้ไหมอีซอมปิ
เอาได้ไหมอะไรนะ
ใหญ่กว่า
ลูกใหญ่ โอเคลูกหนูดูเลย โอเค
นี่
โอเค เมื่อกี้ไปซื้อไปซื้อบักโมทุกคน ไปได้นี่มาด้วยดู ปลาหมึก อยากนึกอยากกินปลาหมึก อยากกินหนวดนะที่จริงแต่ว่ามันไม่มีเนาะก็เลยซื้อมาทุกคนทำไมมันใหญ่จังเลย เนี่ยปายปายจะกล้าทำไหมนี่ คือเป็นคือเป็นสีคืดๆแม่จ๋าทุกคน นี่ไหมมันก็ตัวใหญ่โพดบ่นี่ ตาย โอ้ย โอ้ยทุกคน ขออภัยพี่ๆที่ฟังอีสานไม่รู้เรื่องนะคะ วินาทีนี้ขอ ขอพากย์อีสานน้อยหนึ่งจ้ะไปคือย่านแท้นี่แม่ ไปสิกล้ากินบ่นี่ <laughs> ย่านอีหลี ทุกคนมันคือตัวใหญ่แท้มันกินได้บ่นี่ ฮะ ช่วยไปเบิ่งดู โอ้ บ่ได้บ่ได้พี่ตีเลยจ้ะนี่นี่แม่เคลียร์ไปกระใจเต้นตุบๆไปนำ แม่น้ำก็ต้มแล้ว น้ำก็เดือดบุบๆแล้วเด้ทุกคน ตาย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  ให้ผดเด้อนี่แม่โอ้ย อยากก็อยากแต่ว่าย่านก็ย่าน <laughs> ไปคือย่านปลาหมึกว่าที่นี่ อ๋อพี่น้องแมว ช่วยข่อยแน่ ไปตัดหนวดมันออกจากตัวมันทุกคนผมไปกำลังต้มอยู่ ให้จะให้เบิ่ง นี่กำลังเดือดจ้ะตาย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  พี่ย่านปลาหมึกจังสิเนาะบัดนี้ ทุกคน มันกำลังเดือด เอาไปก็ย่านปลาหมึกบัดเดียว สิกล้ากินมานี่บ่กล้าเบิ่ง โอ้ยตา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 ย ทุกคนมันสุกบ่บุ ของจริงมันใหญ่กว่าอยู่ในกล่องเลยจ้ะ โอ้ย เนาะ มันสุกบ่นี่ ชิมมึงชิมมึง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปายมีเรื่องจะมาเม้าท์มอยค่ะ ตอนแรกนะว่าจะมาเล่าตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่ามัวแต่กลัวปลาหมึกอยู่มันก็เลยค่ำ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินเลยนะปลาหมึกนั่นนะ ทำใจก่อน <laughs> ย่าน ย่านไหมจ๊ะทุกคนย่าน โอ้ย มาย่านปลาหมึกบุ <laughs> ก็เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นมาจาก เอ่อ มีพี่คนหนึ่งแกคอมเมนต์เข้ามานะคะ ยังไงไปก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ด้วยนะคะ เหมือนนางสาวไทยเลยเนาะ ขอบคุณสำหรับคำถาม <laughs> เออ พอดีว่ามีพี่คนหนึ่งแก เอ่อ คอมเมนต์เข้ามาว่า เอ่อ ฝรั่งหาเมียคนไทยไว้เป็น ไว้มาทำงานบ้านหรือเปล่า อย่างนี้นะ เออ นั่นแหละ เออ ปายก็เลยอยากเอาหัวข้อนี้มาเล่าสักหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการที่แต่งงานกับชาวต่างชาติมาเป็นภรรยาชาวต่างชาตินี่นะคะ ทำอะไรบ้างเนาะ ปายจะยกตัวอย่างของตัวเองนะคะ จะพูด จะพูดถึงเรื่องของตัวเองแค่นั้นเนาะว่าตัวเองทำอะไรบ้าง การที่ได้สามี เอ่อ ฝรั่งนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ งานบ้านนะคะ ทำงานบ้าน ทำจริงๆค่ะ <laughs> ทำงานบ้านนะ ทำความสะอาด ล้างถ้วย ล้างชาม ซักเสื้อผ้า งานปกติคืองานบ้านทั่วไปนี่แหละค่ะ ดูแลบ้านอย่างเงี้ยนะ เออ นั่นแหละ แต่ว่าปายไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ ก็ตอนนี้ลูกก็โตแล้ว ก็ลูกช่วยบ้าง แล้วก็สามีก็ช่วยบ้าง ช่วยๆกันค่ะ เพราะว่า เอ่อ ปายทำงานนอกบ้านด้วยเนาะ เออ ก็ช่วยๆกัน แต่ว่าหลักๆก็คือปายเป็นคนทำ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านเนาะ ทำกับข้าวด้วยค่ะ เออ สามีปายทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ หรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็อาจจะทำเป็น แต่ว่าพอดีว่าเราทำอยู่แล้ว แล้วแกทำปกติแกทำไม่เป็น แกก็เลยไม่หัดไม่อะไรค่ะ ก็รอกินอย่างเดียว แต่ว่าคือดีอย่างหนึ่งคือทำ เราทำอะไรให้แกก็กินเนาะ เพราะว่าแกทำไม่เป็น แกก็ไม่มีทางเลือก <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ เอ่อ งานบ้าน งานบ้านเลยก็ทำจริงๆ แล้วก็อย่างที่สองก็คือทำงานนอกบ้าน ไปทำงานนอกบ้านด้วยค่ะ ก็คือทำงานในบ้านด้วย ทำงานนอกบ้านด้วย นี่ นี่ก็คือข้อดีของลูกชาวนานะคะ ทุกคน ไปก็ภูมิใจที่เกิดเป็นลูกชาวนา เพราะว่าเกิดมาในครอบครัวลำบากนะคะ ครอบครัวยากจนเนาะ ก็ทำทุกอย่าง อยู่สมัยอยู่บ้านก็ไปรับจ้างดำนาเกี่ยวข้าวนะคะ สมัยเรียนหนังสือเนาะ <laughs> พอย้าย พอย้ายมาอยู่เมืองนอกก็เราก็ ทำงานค่ะทำงานนอกบ้านด้วย ช่วยกันช่วยกันเนาะช่วยกัน หารายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็เลี้ยงลูกด้วยค่ะก็มีลูกก็เลี้ยงลูกเนาะตอนแรกที่ลูกลูกยังเล็กๆก็คือสามีไปแกทำงานคนเดียวนะคะไปก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านเนาะทีนี้พอลูก ได้ สามขวบสี่ขวบลูกก็ไป daycare หลังจากนั้นไปก็หางานทำค่ะ เพราะว่าก็ต้องช่วยกันทำมาหากินเนาะทุกคนช่วยกันหาช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะนั่นแหละแต่ว่าตอนตอนนี้ก็เริ่มสบายแล้วลูกลูกก็ก็โตกันแล้วนะคะปกติแล้วก็ถ้าเป็นงานในบ้านนี่ปายปายก็จะทำเป็นคนรับผิดชอบหลักๆนะคะงานในบ้านงานบ้านแล้วก็ส่วนงานนอกบ้านงานหมายถึงรอบบ้านนะคะ <laughs> เอองานรอบบ้านก็คือที่ฟินแลนด์นี่หน้าหน้าร้อนนี่ก็จะมีตัดหญ้าต้องมีตัด กิ่งไม้นั่นนี่ตัดรั้วอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นแฟนเป็นคนทำนะคะสามีเป็นคนทำแล้วก็พอหน้าหนาวมันก็จะมีหิมะมีตักหิมะต้องทำความสะอาดหิมะอะไรอย่างเงี้ย สามีปายก็เป็นคนรับผิดชอบ ปายจะทำสวนทำอะไรไม่เป็นค่ะทุกคน คือถ้าจะทำก็ทำเป็นแหละแต่ปายไม่ใช่คนชอบอะไรขนาดนั้นเนาะสามีก็จะเป็นคนทำนะคะหน้าปายก็จะช่วยบ้างมีถอนหญ้าถอนอะไรบ้างก็กำลังจะบอกว่าหลกหญ้า <laughs> หลก ภาษาอีสานถอนหญ้าก็คือหลกลกหญ้านะคะทุกคนลกหญ้า <laughs> นั่นแหละค่ะ เออก็ประมาณนั้นแล้วก็หลังจากทำงานในบ้านทำงานนอกบ้านเลี้ยงลูกแล้วเราก็เที่ยวนะคะทุกคนก็มีเที่ยวมีเที่ยวด้วย เนาะมีเที่ยวหาเงินเสร็จแล้วมีวันหยุดพักผ่อนเราก็เที่ยว ให้กำไรชีวิตให้กำไรตัวเองกับครอบครัวนะคะก็มีเที่ยวแล้วก็มีช้อปปิ้งค่ะช้อปปิ้งด้วยหาเงินได้แล้วก็ต้องซื้อบ้างเนาะไม่งั้นก็กลัวเงินมันบูดมันเน่าค่ะทุกคน <laughs> เออนั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะพูดถึงถ้าให้ไปพูดตรงๆก็คือไม่ว่าจะเป็นภรรยาชาวต่างชาติหรือภรรยาคนไทยไปว่าส่วนมากก็ประมาณนี้แหละค่ะภรรยาเป็นแต่งงานกับคนไทยก็ต้องทำงานบ้านทำกับข้าวใช่ไหมคะ บาง บางบ้านบางคนก็สามีทำงานคนเดียวแฟนเอ่อภรรยาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเอ่อทำงานบ้าน คนไทยก็เป็นอย่างนี้ครอบครัวคนไทยครอบครัวพี่สาวไปอย่างเงี้ยก็ แฟนแกก็ไปทำงานแล้วก็พี่สาวก็อยู่บ้านก็เลี้ยงลูกทำกับข้าวทำงานบ้านไปว่ามันก็ไม่ว่าจะแต่งงานกับชาติไหนก็ทำเหมือนกันก็จะมีภรรยาฝรั่งบางคนก็ไม่ต้องทำงานนอกบ้านก็มีค่ะทุกคนแค่อยู่บ้านเลี้ยงลูกดูแลบ้านทำงานบ้านอย่างนี้ก็มีมันก็แล้วแต่ครอบครัวไปเนาะแล้วก็บางครอบครัวฝรั่งบางคนเขาทำกับข้าวเก่งก็มีภรรยาเขาไม่ต้องทำก็ได้อย่างนี้ก็มีค่ะ ฝ่ายชายเป็นคนทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็มีมันก็เหมือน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 กันทุกทุกเชื้อชาตินะสำหรับปายนะคะ ก็คือเราแต่งงานกันเราสร้างชีวิตครอบครัวแต่งงานกันด้วยความรักนะคะทุกคนอืมนั่นแหละคือบอกตรงๆว่าสำหรับครอบครัวของปายนี่สามีปายแกไม่ได้ตั้งใจหาภรรยาคนไทยนะคะทุกคนไม่ได้หาเมียคนไทยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะหาเลยค่ะก็ตอนที่เจอกันนะปายเคยเล่าแล้วแหละคลิปที่ต้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวแวะไปดูด้วยนะ <laughs> จะได้ได้ยอดวิวนะคะ <laughs> เออแกไม่ได้ตั้งใจหาว่าจะเอาว่าจะแต่งงานกับคนไทยนะคะแกตอนนั้นที่แกไปเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกที่ไปเจอปายนะแกเพิ่งเลิกกับแฟน ฝรั่งนะคะกับผู้หญิงคนฟินแลนด์ด้วยกันแกเพิ่งเลิกกันได้ไม่นานเราก็เลยชุบเพื่อนชวนไปเที่ยวเมืองไทยก็เลยไปแล้วก็ไปเจอปายมันก็เป็นเหมือนความอาจจะเป็นโชคชะตาเป็นความบังเอิญหรืออะไรอย่างนี้ไปเจอกันโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมัน มัน ไปไปมามาก็เลยไปก็เลยได้มาอยู่ที่นี่ <laughs> นะคะก็ประมาณนั้นแหละไปก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่า เอ่อไม่ว่าจะแต่งงานกับเอ่อคนต่างชาติหรือแต่งงานกับคนไทยไปว่า ชีวิตครอบครัวมันก็ปกติเหมือนเหมือนกันทุกที่เลยค่ะ เนาะ ทำทำเหมือนกันนั่นแหละก็จะมีแตกต่างกันบ้างอยู่แต่งงานกับฝรั่งก็มีแตกต่างกัน แต่ละครอบครัวแตกต่างกันไปค่ะแต่ว่า ถ้าจะบอกว่าฝรั่งเอาเมียคนไทยมาเพื่อทำงานบ้านนี่ไม่ใช่นะคะ แล้วก็สำหรับปาย เท่าที่สัมผัสเอ่อยกตัวอย่างคนเอาคนฟินแลนด์ก็แล้วกันเนาะเท่าที่สัมผัสคือคนฟินแลนด์จะเป็นคนแฟร์ๆค่ะทุกคนเขาทำด้วยกันเขาช่วยกันเขาคือไม่เกี่ยงว่างานอันนี้เป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างนี้นะ นั่นแหละปายก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ ก็แค่นี้แหละปายจะไปกินปายกะว่าปายจะไป เอ่อตำส้มตำใส่ปลาหมึกที่ต้มเมื่อวานไม่รู้ปายจะกล้ากินหรือเปล่านะ <laughs> นั่นแหละก็ยังไงปายก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเอ่อเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามากดติดตามเข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์กด dislike ให้นะคะแล้วแล้วก็ขอบคุณเอ่อขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่คอมเมนต์มาคุยกันด้วยไปจำได้นะว่าใครคอมเมนต์ คอมเมนต์บ้างนะคะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก็ขอลาไปแล้วเด้อจะไปกินปลาหมึก <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ